สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ในเดือนนี้ ดาวอังคารโคจรอยู่ในราศีมิถุน คือภพมรณะของดวงชะตา มรณะหมายถึงการสิ้นสุดสิ่งหนึ่งเพื่อเริ่มต้นสิ่งหนึ่ง หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย อาจมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย หรือมีการย้ายงาน หรืออาจมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น หรือมีโอกาสได้เดินทางไกล ในด้านการงาน ในเดือนนี้การงานมีความก้าวหน้า เพราะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการงาน โคจรอยู่ในภพลาภะ ที่หมายถึงโชคลาภ ลาภผล จะส่งผลให้ท่านมีความก้าวหน้าในอาชีพการงาน มีโชคลาภจากงานที่ทำ ท่านที่ทำงานประจำ ผลงานของท่านจะโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของหัวหน้าและเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะส่งผลต่อการปรับตำแหน่งของท่านในอนาคต ส่วนท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีโอกาสที่จะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา ทำให้ยอดขายเติบโตเพิ่มมากขึ้น ท่านที่ตกงานอยู่ และกำลังหางานทำ มีเกณฑ์จะได้งานที่ท่านพึงพอใจ โดยรวมในด้านการงานในเดือนตุลาคมนี้ ท่านจะมีความก้าวหน้า ท่านจะมีเครดิตที่ดีในการทำงาน จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน หลังวันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ที่ภพวินาศ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานบางอย่าง ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ให้ท่านหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน การที่ดาวการงานย้ายเข้าสู่ภพวินาศ อาจส่งผลให้ท่านมีศัตรูแบบลับๆ บางท่านอาจได้รับมอบหมายให้ได้รับผิดชอบงานที่ไม่ถนัด แต่จะส่งผลดีกับท่านที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ไม่ออกหน้าพบปะลูกค้า งานออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้าน เหล่านี้จะส่งผลดีมีความก้าวหน้า แต่ในดวงชะตาของท่าน มีเกณฑ์จะได้บริวารที่ดีมาช่วยเหลือทางด้านการงาน ด้านการเงิน ท่านจะมีช่องทางการหาเงินใหม่ๆ ท่านจะมีความคิดริเริ่มที่จะสร้างเงินจากอาชีพที่สอง อาชีพที่สาม ท่านจะมีทางออกที่ดีในเรื่องของการเงิน สำหรับท่านที่มีปัญหาการเงินติดขัดมาก่อนหน้านี้ ในเดือนนี้ ท่านจะมีทางออกที่ดีให้กับตนเอง จะมีช่องทางหรือแหล่งช่วยเหลือทางการเงิน ช่วยท่านได้ทันเวลา ในวันที่ สาม ตุลาคม ดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะหรือโชคลาภโคจรได้ตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดี และยังได้ตำแหน่งมหาอุดในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงที่ดวงดาวแห่งโชคลาภมีกำลังมาก จะเป็นช่วงที่เจ้าชะตามีความสมบูรณ์และเจริญด้วยความสุข ท่านจะได้พบเจอสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต อาจจะมีโชคใหญ่เข้ามา ท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ท่านสามารถสร้างรายได้จากความรู้ความสามารถของตนเอง ในด้านของความรัก เป็นช่วงที่ความรักสุขสมหวัง จะเป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง ท่านที่โสด มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ถูกใจ และมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้ามากขึ้น ในช่วงปลายเดือน ดาวปัตตนิโคจรเข้าสู่ภพวินาศ ท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว อาจมีเหตุที่ทำให้ไม่เข้าใจกัน หรืออีกในหนึ่ง อาจจะไม่มีเวลาให้กันเนื่องจากการทำงาน สำหรับคนโสด ในช่วงปลายเดือน อาจจะต้องชะลอการสานต่อหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปก่อนค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ